ไม่มีผู้ปกครอง ประเทศนั้นอยู่ปกครองประเทศต่อไปได้เลย เรื่องนี้ ฮุนเซนรู้ดี ฮุนเซนรู้ดีว่าการดำรงความมุ่งหมาย อย่างเด็ดเดี่ยวของกองทัพไทย ที่จะทำให้กองทัพของฮุนเซน หมดสิ้นสภาพ การเป็นภัยคุกคาม กับประเทศไทย มันคือความพ่ายแพ้ของฮุนเซน เมื่อฮุนเซนนำประเทศเข้าต่อสู้กับประเทศไทยแล้วแพ้ ซึ่งตอนนี้แพ้อยู่แล้วครับ นับถอยหลังการพ่ายแพ้ ฮุนเซนก็จะถูกคน กัมพูชาถูกชาวเขมรถูกทหารกัมพูชาถูกทหารในกองทัพลุกขึ้นมา โค่นล้ม หนทางที่จะอยู่ในอำนาจต่อไปได้ของตระกูลฮุนหมดสิ้นแล้วครับ เพียงแต่ขอให้กองทัพไทยขอให้รัฐบาลไทยขอให้ประชาชนชาวไทยยังดำรงความมุ่งหมายนี้อย่างเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง ฮุนเซนจะถูกทำลาย เมื่อฮุนเซนถูกทำลายจะถูก